ผมสารวัตรนาที คืนนั้นเข้ากะกลางคืน เงียบดีจนกระทั่งมีสายด่วนเข้ามาตอนสองทุ่มเจ็ดนาที ได้ยินเสียงทะเลาะกันในรีสอร์ทริมเขา แล้วห้อง สี่ศูนย์ห้า เงียบผิดปกติ พอทีมเราขึ้นไปถึงชั้นสี่โถงทางเดินยาวสว่างสลัว กลิ่นไม้สนใหม่ๆ ปะปนกับกลิ่นน้ำยาทำความสะอาด พนักงานเปิดประตูให้ เราเห็นผู้หญิงวัยยี่สิบปลายๆ นอนอยู่ริมเตียง ตรงโต๊ะหัวเตียงมีแก้วน้ำใสกับแคปซูลสองเม็ดจัดเรียง เรียบร้อยเกินเหตุ และที่ผมจำได้แม่นคือ โทรศัพท์บนโต๊ะสั่นวาบ สายไม่ได้รับสามครั้งติด ตอนสองทุ่มสี่สิบสี่นาทีถึงสองทุ่มสี่สิบหกนาทีพอดี เหยื่อชื่อลีน่า เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวกำลังถ่ายงานกับทีมเล็กๆ ในรีสอร์ทแห่งนี้ ผู้จัดการทริปคือเมธแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกกันได้สองเดือน แต่ยังคุยเรื่องงานอยู่ สถานการณ์ที่เห็นหน้าห้องคือเมธยืนคุมสติอยู่ห่างๆ พร้อมทีมงานอีกสองคน หน้าซีดกันทั่วหน้า พนักงานรีสอร์ทบอกก่อนหน้านั้น มีเสียงประตูปังหนึ่งครั้ง แล้วทุกอย่างเงียบลงน่าแปลก ผมเริ่มจากสิ่งเดิมๆที่ไม่เคยทำให้เราหลงทาง กันพื้นที่ เก็บสิ่งแวดล้อม แล้วดึงไทม์ไลน์ออกมาก่อนทุกอย่าง โทรศัพท์ของลีน่ามีสามสายที่ไม่ได้รับมา เวลาเดิมแทบเป๊ะทุกวัน สองสัปดาห์หลังเลิกกับเมธผมมองตัวเลขเล็กๆ บนหน้าจอแล้วคิดถึงคดีเก่าๆ เพราะนิสัยโทรสามครั้งติด มักเป็นภาษาลับของบางคน ใช้บอกถึงเวลาแล้ว โดยไม่ต้องพิมพ์อะไรให้เป็นหลักฐาน
กล้องวงจรปิดของรีสอร์ทรับภาพหน้าประตูชั้นสี่ชัดเจนพอสมควร สองทุ่มสามสิบเก้านาทีลีน่ากลับห้องคนเดียว ถือกระเป๋าผ้า สองทุ่มสี่สิบสามนาที เมธมาถึงหน้าห้อง แต่ไม่ได้เข้า เงาเขายืนชิดกำแพง มือซ้ายถือโทรศัพท์ ค้างกดลงเหมือนรอคิวโทร เขากลับลงบันไดตอนสองทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที ไฟโถงไม่ดับ ไม่มีช่องมืด แต่กล้องในโถงห้อง สี่ศูนย์ห้า หลุดสัญญาณ สี่สิบ วินาที ทั้งที่ไฟปกติ รีสอร์ทอ้างว่าระบบพังเป็นพักๆ ผมไม่ปักใจเชื่อ แค่จดเวลาให้ตรงกับโทรเบียนเอาไว้ ในห้อง สี่ศูนย์ห้า โต๊ะหัวเตียงมีแก้วน้ำที่ระดับน้ำสูงกว่าที่ควร ถ้าคนกำลังแย่แล้วกลืนยาเอง ขอบแก้วใสเกินไป ไม่มีคราบริมฝีปาก สวนทางกับพฤติกรรมคนที่เพิ่งถ่ายงานทั้งวัน ผ้าเช็ดหน้าบนโต๊ะ พับเรียบแปลกตา เบาะรองเท้าบนพื้นพรม มีรอยเล็กๆ เหมือนเพิ่งยกของหนักวางแล้วเลื่อนไปหน่อยนึง ผมให้เก็บผืนผ้าปูเตียง ผ้าเช็ดหน้า และถุงขยะในห้องน้ำเข้าซอง โดยเฉพาะถุงนั้น มันเบาจนไม่ควรมีอะไร แต่พอเปิดดู มีถุงมือยางคู่หนึ่งอยู่ก้นถุง กลิ่นสารทำความสะอาดแรงมาก ผมเรียกทุกคนที่เกี่ยวข้องมาคุยแบบเพื่อนร่วมงานที่ห้องประชุมเล็กของรีสอร์ท เมธคือแฟนเก่า ผู้จัดการทริป ตั้มคือตากล้อง และปันคือผู้ช่วย น้ำเสียงไม่ข่มขู่แค่เดินเรื่องให้เห็นภาพเดียวกันที่ผมเห็น เมธบอกว่าตอนสองทุ่มสี่สิบนาทีนัดเอาเอกสารสัญญางานต่างประเทศให้ลีน่าดู แต่เขาไม่ได้ขึ้นห้อง เพราะคิดว่าไม่เหมาะหลังเลิกกันแล้ว จึงโทรไปสามครั้งติด แต่ลีน่าไม่รับ เขาเลยกลับโซนล็อบบี้ ตั้มบอกว่าอยู่กับปันที่คาเฟ่ของรีสอร์ท แต่สลับกันไปห้องน้ำช่วงสองทุ่มสามสิบนาทีถึงสองทุ่มห้าสิบนาทีแบบจำเวลาชัดเกินเหตุ
ระหว่างนั้นฝ่ายเทคนิคส่งผลเบื้องต้นมาว่า สมาร์ทล็อกห้อง สี่ศูนย์ห้า มีการปลดล็อกจากด้านในเวลาสองทุ่มสี่สิบห้าและปิดเวลาสองทุ่มสี่สิบหกโดยไม่มีล็อกอินจากคีย์การ์ดซึ่งเป็นไปได้ถ้ามีคนอยู่ในห้องอยู่แล้ว ผมย้อนมองเมธเขายังยืนยันว่าไม่ได้เข้าเราเลยยังไม่ฟันธงแค่วางชิ้นนี้ไว้บนโต๊ะ ผมเดินกลับไปที่ห้อง สี่ศูนย์ห้า อีกรอบตอนดึก ก็มองกรอบพรมติดประตูมีเส้นใยสีฟ้าอ่อนติดอยู่กับกาวสองหน้าใต้พรมชิ้นเล็กๆแบบที่นักถ่ายบางคนใช้ยึดสายไฟ ผมให้เก็บใยนั้นเทียบกับเสื้อกันลมของตั้มซึ่งใส่ประจำสีเดียวกันเป๊ะแล้วสั่งดึงไฟล์จากไม้กล้องวงจรปิดโถงชั้นสี่แค่ภาพหลุดเสียงยังอยู่ช่วงสองทุ่มสี่สิบห้ามีเสียงประตูปิดนิ่มดังเบากว่าปกติเหมือนใช้ตัวหน่วงและหลังจากนั้นสิบวินาทีได้ยินเสียงมือถือสั่นติดต่อกันสามครั้งเหมือนที่ผมเห็นบนโต๊ะแปลว่ามีใครยืนอยู่ในห้องตอนนั้นฟังเสียงสภาพห้องก้องกว้างกว่าโถงหน้าประตูชัดเจน แรงจูงใจเริ่มกระดิกจากฝั่งการเงินผู้จัดการรีสอร์ทส่งบันทึกการชำระเงินค่ากล่องสปอนเซอร์ที่ยังไม่ลงบัญชีส่วนสัญญางานต่างประเทศที่เมธพูดถึงมีโครงสร้างรายได้ที่ถ้าไม่มีลีน่าเซ็นไม่ได้และถ้าลีน่าตายแบบอุบัติเหตุหรือโอเวอร์โดสบางเงื่อนไขยกเลิกความรับผิดของผู้จัดการทริปทันที
เมธอธิบายว่าเป็นแค่เอกสารร่างๆ ยังไม่ได้ส่งจริง ผมพยักหน้าเก็บไว้ แล้วหันไปที่ตั้มกับปัน พวกเขาปฏิเสธรู้เห็น แต่เวลาห้องน้ำที่สลับกันเป๊ะทำให้ผมจดชื่อเขาไว้หนาๆบนบอร์ด
คืนถัดมา นิติวิทยาศาสตร์แจ้งว่า เส้นใยสีฟ้าอ่อนบนพรมเข้าคู่กับ เสื้อกันลมของตั้มทั้งชนิดเส้นใยและสีย้อม ส่วนคราบจางบนผ้าเช็ดหน้ามีองค์ประกอบของเจลใส ที่ใช้เซ็ตผมให้เรียบ ชนิดเดียวกับที่เจอเส้นผมยาวติดในคดี อี พี สอง แต่ครั้งนี้ไม่มีเส้นผม มีแค่คราบติดเป็นวงเล็กๆ แบบกดปากใกล้ริมแก้วน้ำมากกว่า พูดตรงๆคือ เหมือนมีคนกดปาก ปิดจมูกชั่วครู่ก่อนจัดฉากให้เหมือนโอเวอร์โดส และเช็ดรอยด้วยผ้าเช็ดหน้าชุบเจล เพื่อลดรอยลิปหรือน้ำลาย เรานัดตั้งสามคนมาอีกครั้ง คราวนี้ผมไม่วางรูป แต่อ่านเวลาให้ฟังช้าๆ ยี่สิบจุดสามเก้า ลีน่าเข้าห้อง สี่ศูนย์ห้า ยี่สิบจุดสี่สาม เมธมาถึงหน้าห้อง โทรสามครั้งติด ยืนรอ ยี่สิบจุดสี่ห้า smart lock เปิดจากด้านใน ไม่มีคีย์การ์ด ยี่สิบจุดสี่หก ปิด ยี่สิบจุดสี่เจ็ด เมธเดินลงบันได ระหว่าง ยี่สิบจุดสี่สี่ ถึง ยี่สิบจุดสี่หก โทรศัพท์ในห้องสั่นสามครั้ง ไมค์กล้องจับเสียงในห้อง ไม่ใช่โถง พรมมีเส้นใยสีฟ้าติด เข้าคู่เสื้อกันลมตั้ม ผ้าเช็ดหน้ามีเจล แก้วน้ำสะอาดเกินเหตุ และผมหยุดครู่หนึ่ง ภาพจากกล้องคาเฟ่เห็นปันลุกจากโต๊ะไปชั้น สี่ ตรงกับ ยี่สิบจุดสี่สอง ถึง ยี่สิบจุดสี่เก้า ห้องเงียบ ตั้มเงยหน้ามามอง ดวงตาเขาไหวแวบหนึ่ง แล้วพูดว่า ผมแค่ขึ้นไปขอเมมการ์ดเพิ่มครับ ลีน่าบอกว่าอยู่ในห้อง เขาย้ำว่า ไม่ได้แตะต้องเธอ เมธรีบเสริมว่า ผมไม่ขึ้นจริง ๆ นะครับ แค่โทร เพราะเขาเคยบอกว่าถ้าไม่รับสามครั้ง แปลว่า ไม่สะดวกจะโทรกลับเอง นั่นแหละคำที่ผมรอ พิสูจน์ว่าพวกเขารู้กติกา โทรสามครั้งดีเกินไป
ผมไม่ตะคอก แค่เล่า routine ที่เราเจอในคดีคล้ายกัน คนบางกลุ่มใช้โทรสามครั้งติดเวลาเดิม เป็นนัดหมายเงียบสำหรับส่งของหรือพบกัน หรือเป็นสัญญาณเปิดฉากที่บอกว่า ตอนนี้เข้าได้ ถ้าใครอยู่ในห้องอีกฝั่งก็จะรู้ทันทีว่า คนข้างนอกพร้อมแล้ว ในคืนนั้น ผู้ที่อยู่ในห้องไม่ใช่เมทะ แต่คือคนที่เสื้อทิ้งเส้นใยไว้ และมีเหตุผลต้องขึ้นไป เอาเมมการ์ดหรือมากกว่านั้น สิ่งที่ทำให้เรื่องล็อกคือ วิดีโอจากโถงหน้าบันไดชั้น สี่ ที่ฝ่ายเทคนิคกู้แสงเงาเพิ่มขึ้นมา เราเห็นเงาของใครบางคนออกจาก สี่ศูนย์ห้า ช่วง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทียี่สิบ วินาที เงานั้นไม่ใช่เมทะ รูปทรงตัวไม่เหมือน และสูงกว่าปันนิดหน่อย โครงไหล่และหมวกคลุมฮูดเข้ากับตั้มมากกว่า ผมเปิดภาพเสื้อกันลมสีนั้นวางไว้เงียบๆ ไม่พูดคำว่าตรงด้วยซ้ำ สุดท้าย ตั้มยอมเล่าว่าเขาขึ้นไปจริง แต่บอกว่าแค่จะคืนเมม แล้วเจอลีน่านอนเหมือนหลับ ข้างตัวมีแก้วน้ำกับยา เขาบอกว่า ตกใจ เลยจัดโต๊ะให้เรียบร้อย หรือรีบลงคำอ้างที่ขัดกับหลักฐานทุกชิ้นที่เราวาง ต่อให้เขายืนยันว่าไม่ได้ทำ แต่พอผมเล่าต่อว่า เจลสายบนผ้าเช็ดหน้าเข้ากับเจลที่เขาใช้เซ็ตผม แล้วชี้ให้ดูรูปแบบคราบที่เหมือนกดผ้าบริเวณปากมากกว่ายุ่งกับโต๊ะ เขาก็พูดอะไรไม่ออก
แรงจูงใจด้านเงินโผล่ชัด ตั้มติดหนี้กล้องชุดใหม่ เมธกังวลสปอนเซอร์ที่ยังไม่เคลียร์ ถ้าทริปพังทุกคนเจ็บหนัก ผูกกับเรื่องส่วนตัวระหว่างเมธกับลีน่าที่จบไม่สวย และสัญญาต่างประเทศที่เพิ่งลีน่าเซ็น ทั้งหมดพอเป็นเหตุให้ใจร้อน คืนนั้นใช้โทรสามครั้งเป็นสัญญาณเปิดประตู แล้วให้คนที่อยู่ในห้องจัดการให้ดูเป็นโอเวอร์โดส เราเข้าค้นห้องเก็บของทีมงาน เจอถุงมือยาง แบรนด์เดียวกับในถุงขยะห้อง สี่ศูนย์ห้า ขวดสเปรย์ทำความสะอาดแบบ quick dry ครึ่งขวด และคีย์การ์ดสำรองรีสอร์ทที่ยืมจากพนักงานโดยไม่มีเอกสารคืน ปันเป็นคนยืม จากจุดนั้นทุกอย่างลงล็อก เมธสั่งการ ตั้งนาฬิกาด้วยโทรสามครั้งจากหน้าห้อง ตั้มอยู่ในห้อง ลงมือจัดฉากและกดปากช่วงสั้นๆ ปัน เปิดทางเบี่ยงจังหวะด้วยการยืมคีย์การ์ดและพยานคาเฟ่ที่สลับห้องน้ำให้เวลาตรงพอดี ผมชอบตอนจบคดีนี้ เพราะมันสอนพวกเราชัดๆว่า สัญญาณเล็กๆ ที่ทำซ้ำอย่างโทรสามครั้งเวลาเดิม กลายเป็นภาษาที่เปิดปิดฉากอาชญากรรมได้ และถ้าเรา sync เวลาให้ตรง กล้อง smart lock ไมค์โทรระเบียน ภาษานั้นก็จะตะโกนใส่หน้าเราเอง ลีน่าไม่ได้จากไปเพราะโชคร้าย เธอถูกวางไว้กลางฉากที่เรียบร้อยเกินเหตุ คืนนี้เราถอดเชือกแดงบนบอร์ดออกอีกเส้น พร้อมฝากทีมว่า อย่ามองข้ามนิสัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำ เพราะมันคือกุญแจดอกเล็กที่ไขประตูทั้งบานเสมอ